สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะออนอัธมาจะพาชมนะคะที่นี่นะคะ วันนี้มากราบนมัสการเอ่อที่วัดไร่ขิงค่ะ จะจะพาเข้าไปชมบ้านดินนะคะ บ้านดินที่อยู่ภายในวัดไร่ขิงนะคะเขาเรียกว่าเอ่อบ้านดิน อินทนัทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะ ภายในจะมี พระประติมากรรมฝาผนังค่ะ สวยมากเจ้าค่ะ เรามาชมกันนะคะ เข้ามาภายในแล้วนะคะ เริ่มจากตรงประตูเลยค่ะ สวยค่ะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ อาจจะเป็นปูนปั้นค่ะ สวยมากค่ะ นี่คือบ้านดินนะคะ อันนี้คือสองข้างทางค่ะที่เราเดินไปนะคะ จะเป็นปูนปั้น สวยงามมากค่ะ นี่คือภาพเสด็จพ่อรอเก้านะคะ นี่คือทั้งสองข้างที่อยู่ในบ้านดินนะคะ หลังใหญ่มากค่ะบ้านดิน สวยนะคะ ใครผ่านไปผ่านมาก็เชิญนะคะ ที่วัดไร่ขิงค่ะ นครปฐมค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ